ราคาทองมันก็ดีดตัวขึ้นเท่าตัวอย่างเงี้ยเราจะไปซื้อทีเราก็ต้องคิดเยอะอ่ะส่วนโดนของปลอมเราก็แย่เลยเงินเรากว่าจะเก็บมาได้
ในปัจจุบันถ้าพูดถึงทองคำหลายคนคงนึกถึงราคาที่พุ่งสูง
สมัยนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีในการทำทองให้คล้ายกับของจริงมาก การดูทองที่จะเอามาแลกเปลี่ยนหรือเอามาคืนกับร้านทองเนี่ยอันดับแรกเลยนะฮะเราก็ต้องดูยี่ห้อร้านก่อน พอดูแล้วยังไม่แน่ใจ อันดับ2ก็คือเป่าไฟเพื่อได้เช็คเปอร์เซ็นต์ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ในผิวของทองเนี่ยใช้ได้ไหม ถ้าเป่าแล้วออกมามันไม่ดำก็ถือว่า เปอร์เซ็นต์ทองเนี่ยยังใช้ได้อยู่ อันดับ3ก็คือการตัดก็คือตัดออกมาดูไส้ในว่าข้างในเนี่ยเขามีข้างในยัดไส้อยู่หรือเปล่า ตัดออกมาแล้วมีไส้ในก็ไม่ถือว่าไม่ผ่านนะก็มี3ขั้นตอนที่ร้านทองเขาทำกันประจำนะฮะกันแบบนี้
แก๊งโกงทองคำนำตะกั่วมายัดไส้ที่เป็นข่าวโด่งดังขึ้นมาสืบเนื่องมาจากวันที่ 25 มกราคม 2555 ตำรวจทลายแหล่งผลิตทองคำปลอมพร้อมขยายผลจับกุมขบวนการ
เป็นเหมือนโรงงานผลิตดีๆนี่เองพวกที่มาทำเนี่ยเป็นช่างทำทองหมดมีความรู้ในการขึ้นรูปทองในการขึ้นเป็น จะเป็นรูปพรรณรูปไหนลายไหนเขาสามารถทำได้เลยทองคำเส้นหนึ่ง1 บาทเนี่ย ที่ทำมาสำเร็จแล้วนะจะมีทองคำแท้ๆอยู่ครึ่งหนึ่งของน้ำหนักอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำหนักของโลหะชนิดนั้นๆแล้วเขาไปขายก็คือเอาไปจำนำไปขายก็ได้ราคาทองเต็มถูกรับจำนำโดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือรับซื้อโดยรู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้ตรวจสอบ ถึงความละเอียดของทองคำเนี่ยก็จะเสียรู้พวกนี้ไป
หลังจากที่มีการเปิดเผยภาพวงจรปิดภาพนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะของคนร้ายที่ทำทีเข้ามาจำนำโดยใช้จังหวะความวุ่นวายในร้านเพื่อไม่ให้เป็นจุดสนใจฉวยโอกาสได้เงินไปอย่างลอยนวล
ผู้เสียหายเกิดขึ้น ในทุกภาคเลยแทบจะทุกภาคเลยพูดง่ายๆคือว่าแก๊งเนี่ยจะทำ ขยายวงกว้างทั่วประเทศกฎหมายในการที่จะเข้าไปดำเนินการ เอาผิดกับคนเหล่านี้เนี่ย ยังไม่เข้มงวดพอ
อย่างเราเนี่ยหาเช้ากินค่ำกว่าจะเก็บได้แต่เราก็อยากใส่เพราะมันเป็นสมบัติส่วนตัวที่เราสามารถซื้อง่ายขายคล่องอ่ะ
อยากจะเตือนลูกค้ามากกว่า ว่าเวลาซื้อทองเนี่ยก็ควรจะมาซื้อกับร้านทอง อย่าไปซื้อกับเพื่อนหรือจะไปซื้อกับคนที่เขาเอามาขายที่ไม่ใช่เป็นร้านที่เขารับประกัน อันนั้นอ่ะมัน ผมว่าจะเป็นการเสี่ยงมากกว่า
แล้วคุณแน่ใจได้อย่างไรว่าทองที่คุณใส่เป็นของจริงตราบใดที่กฎหมายยังเบาบางในการลงโทษแก๊งเหล่านี้อาจกลับมาทำพฤติกรรมแบบเดิมก็เป็นได้คุณอาจตกเป็นเหยื่อรายต่อไป